ขณะนี้สับปะรดได้เป็นศูนย์กลางข้อพิพาทระหว่างไต้หวันกับจีน หลังจากที่จีนคอมมิวนิสต์สั่งแบนการนำเข้าอย่างกระทันหัน น่าประหลาดใจที่ภายในไม่กี่วันนี้ ไต้หวันขายสับปะรดได้มากกว่าที่เคยขายได้ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันอังคาร ทูตสหรัฐและแคนาดากล่าวชมรสชาติสับปะรดที่ปลูกในไต้หวัน มันเกิดขึ้นหลังปักกิ่งสั่งแบนการนำเข้าสับปะรดจากไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยบอกว่าพวกมันอาจมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายอยู่ แต่ไต้หวันกล่าวว่าการแบนดังกล่าวเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อกดดันเกาะไต้หวัน
我们要中要让中国知道。
เราต้องการให้จีนรู้ว่าการกดดันทางการเมืองสร้างความเสียหายให้กับสับปะรดไม่ได้ และก็ลดความหวานของสับปะรดไม่ได้
凤梨原有的甜美。
ไต้หวันส่งออกสับปะรด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจีน เพื่อแก้ปัญหาการล้นตลาด รัฐมนตรีต่างประเทศของไต้หวัน ได้เรียกร้องให้ทั่วโลกสนับสนุนการเคลื่อนไหว แฮชแท็ก สับปะรดแห่งอิสรภาพ สถานทูตสหรัฐโดยพฤตินัยในไต้หวันถามว่าคุณซื้อสับปะรดหรือยัง เราซื้อแล้ว และโพสต์รูปภาพสับปะรดพร้อมแฮชแท็กเพื่อนแท้เดินไปด้วยกัน และสับปะรดเพื่อความสมัครสมาน ผู้อำนวยการสำนักการค้าของแคนาดา ได้โพสต์ภาพอาหารเช้าของเขา พร้อมแฮชแท็กสับปะรดแห่งอิสรภาพ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา จีนได้ส่งเครื่องบินรบเข้าสู่น่านฟ้าไต้หวัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นการส่งสัญญาณ ปักกิ่งยังคงถือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน พรรคคอมมิวนิสต์จีนเคยใช้สินค้านำเข้าทางการเกษตรเพื่อบรรลุเป้าหมายนโยบายของตน ตัวอย่างเช่น เพื่อตอบโต้จุดยืนที่แข็งกร้าวของออสเตรเลียต่อปักกิ่ง จีนจึงเรียกเก็บภาษีไวน์ออสเตรเลีย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว นักวางแผนนโยบายคนหนึ่งทวีตว่าไม่มีอะไรที่เข้ากับไวน์ออสเตรเลียได้ดี เท่ากับเค้กสับปะรดไต้หวัน รสชาติแห่งอิสระ ยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ได้ทำวิดีโอเพื่อโปรโมทสับปะรดของไต้หวัน ข้อมูลทางการไต้หวันระบุว่าขายสับปะรดได้มากกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ตัน นับตั้งแต่ที่จีนสั่งแบนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา นั่นเป็นจำนวนเท่ากับที่ส่งออกไปยังประเทศจีนเมื่อปีที่แล้ว และการส่งออกไปญี่ปุ่นก็พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์